สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาปลูกนะคะ มาปลูกเอ่อ ใบ ต้นไม้ใบสวยนะ ต้นไม้ใบสวยตระกูล อ่าตระกูลอ่า อะโกนิอาโกนิอาโกอาโกนิมาอาโกนิมานะคะ มันก็มีมีหลายชื่อนะคะ แต่วันนี้คุณยายจะเอาเอ่อคุณยายจะขยายพันธุ์เฉพาะต้นเอ่อเขาเรียกแสงเงินแสงทองนะคะ หรือว่าเอ่อในในวงการเขาเรียกว่าเอ่อรวยล้นฟ้านะคะ เดี๋ยวคุณยายจะเอ่อทำพิธีขยายพันธุ์ให้ดูนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ อ่าอันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณยายจะขยายพันธุ์ให้ดูนะคะ อันนี้เป็นพืชเอ่อตระกูลนะ เป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นไม้มงคลนะ เป็นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะนะคะ วิธีการปลูกวิธีการปลูกคือคือเอ่อมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ เคล็ดลับในการปลูกนะคะ เวลาปลูกต้องปลูกให้ต้นมัน ต้นมันลงไปลึกๆนะคะ ถ้าต้นลงไปลึกๆเสร็จแล้วเนี่ยมันมันจะทำให้เกิดหน่อไวนะคะ ให้เกิดหน่อไว แต่ถ้าเราปลูกต้นตื้นๆนะ ถ้าเราปลูกต้นตื้นๆอย่างเงี้ย อย่างนี้นะเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยแตกหน่อนะคะ ไม่ค่อยแตกหน่อนะคะ แล้วนานๆไปก็จะล้มนะ ล้มเลย เพราะว่ามันเหมือนกับว่ารากลอยอ่ะ เหมือนกับรากลอยนะคะ เวลาปลูกก็ต้องปลูกให้ ให้ให้มิดเลยนะ ให้มิดเลย เดี๋ยวคุณยายจะปลูกให้ดูนะคะ เอาต้นไหนก่อนเอ่ย ต้นไหนเอ่ย ต้นนี้ อันอันนี้ขยายเลยนะคะ อันนี้ขยายได้เลยนะ ขยาย ขยาย เพื่อ เพื่อที่ว่าเราจะเอาจำนวนก่อนนะคะ นะคะ อันนี้เราก็ใส่ให้มิดเลยนะคะ ใส่ลงไป อันนี้เท่ากับเราเป็นการเพาะชำนะ เป็นการเพาะชำ นะคะ เป็นการเพาะชำ ดินดินที่ใช้นี่ก็เป็นดินเอ่อเป็นดินร่วนนะคะ เป็นดินเอ่อขุยไผ่ ดินขุยไผ่นะคะ ดินขุยไผ่ หรือเป็นดินกาบมะพร้าว หรือเป็นพวกเอ่อดินผสมกาบมะพร้าวอะไรพวกนี้นะคะ ดินก้ามปูอะไรเงี้ยนะคะ นะคะ อันนี้จะไม่ชอบอยู่กับเอ่อดินเหนียวนะ ดินเหนียวเพราะว่ารากเขาจะไม่ไปไหนเลยนะคะเขาจะชอบอยู่กับเอ่อ เอ่อดินที่ร่วนซุยนะ ดินที่ร่วนซุย อันนี้ได้หนึ่งกระถางนะเนี่ยนะคะ วิธีการปลูกนะ แล้วก็ อัดให้ให้เขาอยู่ลึกหน่อยนะคะ คือเขาจะเอ่อรากเขาจะได้เดินไวแล้วทำให้เหมือนกับว่าเอ่อแตกหน่อได้ได้เยอะขึ้นไวขึ้นนะคะ นะคะหนึ่งต้นนะ สองต้นเจ้าต้นไหนเอ่ย ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้นะคะต้นนี้นะคะ อันนี้เท่ากับเราเป็นการขยายขยายจำนวนให้มันเยอะขึ้นนะคะขยายจำนวนให้เยอะขึ้นแต่ถ้า ถ้าเราไม่จำเป็นต้องขยายนะคะถ้าเราไม่ไม่ไม่ขยายให้มันเยอะขึ้นนะก็หากระถางใหญ่ๆหากระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะแบบนี้แบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่กระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะแบบนี้เลย แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะก็ปลูกไปเรื่อยๆเขาก็จะแตกหน่อแตกหน่อไปเรื่อยๆประมาณสักประมาณสักหกเดือนนะคะเขาก็จะเอ่อเต็มกระถางเลยนะเต็มกระถางอันนี้เอ่อที่คุณยายมานี่คุณยายจะเอ่อขยายพันธุ์ให้มันได้จำนวนมากขึ้นนะคะ ให้ได้จำนวนมากขึ้นแล้วก็ค่อย ประมาณสัก ประมาณสักสองสองเดือน สองสามเดือนแล้วก็ได้เห็นผลแล้วค่ะเพราะว่าอันนี้เขาจะโตไวนะคะโตไวแตกหน่อไวนะคะ แตกหน่อไวขึ้นอยู่กับดินนะคะดิน ดินกับน้ำนะคะแล้วก็เออลดปุ๋ยด้วยนะคะลดปุ๋ยด้วย เดี๋ยวนะคะ ต้นไหนอีกเอ่ยเดี๋ยวนะคะคุณยายจะ ต้นนี้ไหม อ่าได้หนึ่งต้นนะคะ ใส่ลงไปเลย ถ้าถ้ารากเขายาวนะคะตัดได้เลยนะคะรากยาวตัดทิ้งได้เลยนะตัดทิ้งได้เลย พวกนี้เออจะเป็น จะเป็นไม้ประเภทป่าไม้ไม้มงคลนะคะไม้มงคลนะคะปลูกไว้นะคะปลูกไว้เพื่อเป็นมงคลแก่บ้านเรานะคะ บ้านเรานะคะหรือว่าจะส่วนมากเขาจะไปปลูกในเป็นเอ่อออฟฟิศนะคะออฟฟิศ เป็นตัวเรียกเงินเรียกทองนะคะตามเอ่อโบราณว่าไว้นะคะ โอเค เออ แล้วก็ใบใบอย่างหนึ่งนะคะถ้าสมมุติว่าถ้าใบเขาอะแดดโดนแดดเกินไปนะใบเขาก็จะไหม้นะคะไหม้นะคะ ก็พูดง่ายๆเหมือนกับเขาก็อยู่ในที่ลำไรนะไม่ไม่โดนแดดมากนะคะไม่โดนแดดมากถ้าโดนแดดมากเขาก็สู้แดดไม่ไหวนะเขาก็จะใบไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้อยู่ลำไร เดี๋ยวนะคุณยายจะให้ดู อันนี้ อันนี้ไม่โดนแดดนะถ้าถ้าไม่โดนแดดเขาจะเขียวแบบนี้นะเขาจะเขียวนะคะ เขียวแบบนี้นะคะแต่ถ้าโดนแดดแรงโดนแดดแรงเขาก็จะคือพูดง่ายๆเขาก็จะสวยนะแต่ว่าใบเขาเหมือนกันถ้าโดนแดดแรงมากเขาก็จะไหม้นะคะไหม้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้อยู่ในเอ่อที่ลำไรนะคะโดนแดดบ้างไม่โดนแดดบ้างนะอืม เดี๋ยวปลูกอีกสักต้นหนึ่งนะปลูกอีกสักต้นหนึ่ง นะคะเดี๋ยวจะดูเหยื่อก่อนว่าต้นไหนเอ่ย อ่าต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้นะคะต้นนี้เนี่ยนะคะอันนี้ถ้าเอ่อดินดีดินดีปุ๋ยดีน้ำดีนะคะภายในสามเดือนนะคะเขาจะแตกหน่อแตกหน่อทำทำให้เราขยายพันธุ์ได้อีกนะคะ ปลูกไม้พวกนี้จะต้องใส่ใจนะใส่ใจเขาเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเออ ความต้องการเขาคืออะไรนะเราต้องใส่ใจเขาด้วยนะคะ ถ้าเราเลี้ยงเอ่อทิ้งทิ้งป้างๆนะรดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างเห็นไหมที่เขาปลูกอยู่ตามริม ริมถนนตามบริหน้าบริษัทริมถนนนะน่าสงสารนะต้นไม้แบบ เอ่อเจ้าของบริษัทเจ้าของร้านไม่ดูแลเลยนะก็ปล่อยต้นไม้หน้าบ้านตายนะน่าสงสารอืม ต้นไม้เปิดบริษัทก็ต้นไม้สวยดีๆนะพออยู่ไปอยู่ไปไม่มีเจ้าหน้าที่รดน้ำไม่มีคนมาดูแลต้นไม้ก็ตายนะซื้อมาเสียเงินเปล่านะ อันนี้ก็ต้องคอยดูแลแค่รดน้ำนะแค่รดน้ำนานๆก็ซื้อปุ๋ยมาหยอดใส่สักทีหนึ่งนะคะแต่ที่ของคุณยายก็คือคุณยายใช้ปุ๋ย ปุ๋ยธรรมชาติเลยนะคะอันนี้เป็นปุ๋ยหมักนะคะเป็นปุ๋ยปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์หมักของคุณยายทำเองนะคะเจ็ดวันสิบห้าวันก็รดทีหนึ่งได้นะคะ อืม เดี๋ยวพูดไปพูดมาก็ปลูกอีกต้นหนึ่งนะเดี๋ยวปลูกอีกต้นหนึ่งนะคะวันนี้ได้สี่ต้นได้ห้าต้นวันนี้เดี๋ยวจะคุณยายจะเอาห้าต้นนะคะ ห้าต้น อันไหนจะเป็นเหยื่อให้คุณยาย อันนี้ไม่ได้เลย อันนี้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยอันนี้มีสองอัน โอเคพอแล้วค่ะแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเอาไว้ให้เขา โตกว่านี้หน่อยนึงแล้วค่อยค่อยแยกใหม่นะค่อยแยกใหม่นะคะ โอเคนะคะอันนี้ก็ อันนี้อันนี้อันนี้เล่าให้ฟังนะอันนี้แยกได้ประมาณอันนี้แยกได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะประมาณเดือนอันนี้อยู่ตัวแล้วไม่ตายแล้วนะอยู่เดือนหนึ่งนะคะ อืมเดือนหนึ่งรดน้ำทีหนึ่งก็ได้นะคะรดน้ำทีหนึ่งนะคะอันนี้ตอนที่คุณยายซื้อมา คุณยายซื้อมาแค่ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟังนี่คุณยายซื้อมาแค่แค่ต้นประมาณนี้นะต้นเดียวนะต้นเดียวคุณยายจะค่อยๆดูเขาว่าถ้าเขาเหมือนกับ งอกขึ้นมาคุณยายก็จะแยกแยกนะแยกแยกจนตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วค่ะ แต่จะแยกต่อไปนะแยกต่อไปเพื่อที่จะได้สักห้าสิบต้นหรืออะไรเงี้ยนะคะก็จะหยุดแยกเพื่อต่อไปก็จะทำให้เขาเป็นพุ่มสวยงามนะคะอืม โอเคนะคะปลูกง่ายๆนะคะตระกูลนะอะโกนิอะโกนิมานะอะโกนิมาแต่ชื่อของเขาก็คือรวยล้นฟ้า นะคะรวยล้นฟ้า แสงเงินแสงทองนะเนี่ยเจ้าตัวแสงเงินแสงทอง แสงเงินแสงทองหรือว่าที่เขาเรียกกันรวยล้นฟ้านะคะเป็นไม้มงคลนะคะเป็นไม้มงคลเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะปลูกอยู่ในในบ้านก็ได้นะคะนอกนอกกระชานนอกชานอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้มีแสงสว่างให้มีแบบว่าระบายอากาศได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะต่อไปคุณยายก็จะมีเอ่อขยายพันธุ์อะไรต่อไปเรื่อยๆนะคะคุณยายก็จะทำให้ดูทุกวันนะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง โอเคนะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บาย